คำถามจากคุณยาย่าจันนะคะ บอกว่ายาย่าแจนนะคะ บอกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะกำลังเริ่มหัดทำช่วงที่เราหายใจเข้าต้องกลั้นไว้สักครู่ไหมคะ ตอนก่อนที่จะหายใจออก ท่าที่2เวลาหายใจออกทำไมเหมือนนิ่งๆไม่มีลมหายใจออกมา แก้ไขยังไงคะ
คือ ตอนที่เรายกมือขึ้นมาแล้วอยู่ที่ตรงนี้นะท่าแรกสำหรับท่าแรกเนี่ยอันนั้นแหละคือความตั้งใจให้มือเนี่ยเป็นตัวช่วยไกด์เราว่าให้เก็บลมไว้ก่อนนะครับคือไม่ใช่พยายามอั้นไว้แบบอึดอัดนะไม่ใช่กั้นไว้แบบเกร็งเนื้อเกร็งตัวแต่ให้เก็บลมไว้ให้เกิดความรู้สึกว่าเนื้อตัวยังสบายๆแต่ว่าเก็บลมไว้ได้นะครับส่วนท่าที่2เวลาหายใจออกทำไมเหมือนนิ่งๆไม่มีลมหายใจออกมาอันนั้น คือ ผมว่า มันรั่วออกมาตั้งแต่ตอนที่คุณอยู่ตรงเนี้ยนะ แล้วไม่รู้ตัวมันรั่วออกมาสังเกตดูใหม่นะครับถ้ามาถึงตรงนี้ แล้วกักไว้นะมันจะรู้สึกว่าตัวนิ่งๆสบายๆแต่ในขณะเดียวกันลมก็อยู่ในปอดขังอยู่ในปอดอยู่นะพอเอาลงมาเนี่ยแล้วรู้สึกว่าลมผ่อนออกมาคือมันจะเหลือน้อยเหลือมากอะไรไม่ต้องไปให้ค่าไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับมันจนเกิดความพะวงนะครับเอาเป็นว่าเราสามารถรู้สึกถึงลมหายใจที่ออกมาได้จนสุดเนี่ยพอแล้วนะให้มันมาพอดีกันกับที่มือเนี่ยวางลงบนหน้าตักจะเร็วจะช้าไม่เป็นไรนะ ขอให้รู้สึกสบายก็แล้วกันแล้วก็พอดีกันกับ ลมหายใจออกหมดคือเราเอาตอนแรกเนี่ยเราเอาลมหายใจเป็นตัวตั้งแล้วมือเนี่ย ตามลมหายใจมานะแต่ต่อไปเนี่ยพอมันเริ่มเป็นอัตโนมัติแล้วมือจะเริ่มเป็นผู้นำแล้วลมหายใจจะกลายเป็นผู้ตามนะครับ อันนี้ธรรมชาติธรรมดาของสมาธินะ